สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่หน้าร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะฮะหน้ารถ Toyota Tiger เครื่อง 5L EFI ฮะตัวนี้ก่อน common rail นะฮะตัวนี้ไม่ใช่ common rail ครับผมกับลูกค้าท่านนี้เดี๋ยวให้แนะนำตัวเองก่อนดีกว่าครับ
สวัสดีครับผมกิติกรเจริญวณิชครับ
ครับมาจากไหนฮะ
มาจากกรุงเทพครับ
จากกรุงเทพ ครับผม รถคันนี้เป็นเครื่อง 5L ตัวเก่าใช่ไหม ไม่ใช่ common rail
ไม่ใช่ครับ
ตัวนี้กินน้ำมันนะครับพอสมควร
กินพอสมควรครับ
ครับผม ก่อนติดตั้งได้มีการทดสอบไหมฮะเท่าไหร่
มีการทดสอบครับอยู่ที่ประมาณ9กิโลลิตรครับ
โอเค ย้อนกลับไปนิดนึงทราบข่าวยังไงฮะว่าที่นี่ติดตั้งแก๊สกับรถยนต์ดีเซล
พอดีว่าผมไปกับชัยนาทกรุงเทพอาทิตย์ละเอ้ยเดือนละ2ครั้งครับ
อ๋อ
ก็เลยถามญาติพี่น้องว่าจะติดแก๊สติดที่ไหนดีพอดีป้าผมเคยติดที่นี่ครับ เขาแนะนำมา
อ๋อมี คนเคยติดที่นี่
ใช่ครับผม
เขาใช้รถอะไร
ก็ ใช้รถเป็นโตโยต้าตัวเก่าผมจำไม่ได้เหมือนกันครับเป็นเก่ากว่านี้มากเป็นรถเก๋งครับ
เก่ากว่านี้ อ๋อเขาเคยเป็นลูกค้าที่นี่อยู่ชัยนาทมาใช้บริการที่นี่
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เขาก็เลยแนะนำให้ลองเข้ามาดู
ใช่ครับผม
โอเคตอนนี้ก่อนติดตั้ง9กิโลลิตรติดตั้งเสร็จแล้วได้เท่าไหร่
ติดตั้งแล้วก็เป็นประมาณ20กิโลลิตรครับ
20กิโลลิตรค่าน้ำมันจาก3บาทกว่าเหลือบาท50ค่าแก๊สเท่าไหร่ครับเนี่ย
20 กิโลลิตรครับ ใช่ครับ ค่าแก๊สก็จะตกอยู่ที่กิโลละ50ตังค์ครับ
50 ตังค์ที่ราคาแก๊สปัจจุบันนี้13บาทกว่าๆใช่ไหม
ใช่ครับ
รวมแล้วก็ประมาณ2บาท
2บาทครับ
จาก3บาท30เป็นประมาณ 2บาท
ใช่ครับ เป็น2บาทครับ
โอเคพอใจขนาดไหนฮะตัวนี้
ก็พอใจมากเหมือนกันครับ
ปกติไปกลับกรุงเทพเดือนละ2ครั้ง
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็ยังกลับอยู่ด้วย
กลับอยู่ครับ
ปกติไปกลับกรุงเทพใช้ค่าน้ำมันเท่าไหร่
รวม
เที่ยวหนึ่ง
เที่ยวหนึ่งประมาณ1,500ครับเข้าตัวเมืองอะไรด้วยครับ
วนไปวนอยู่ในเมืองสักระยะหนึ่งแล้วก็ออกมาแล้วกลับมาชัยนาทเนี่ยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ประมาณ 1,500ครับ
ตัวละ 1,500ตอนนี้ก็น่าจะเหลือสักไม่เกินพัน
ใช่ครับผมคำนวณไว้ไม่เกินพันครับ
ประมาณนั้นไม่เกินพันรวมแก๊สรวมน้ำมันแล้วนะ
ใช่ครับ
โอเคขับเองหรือยัง
ขับเองครับ
เป็นยังไงฮะเมื่อกี้ก่อนทดสอบ
เสียงเครื่องปกติแล้วผมรู้สึกว่าอัตราเร่งดีขึ้นมากครับ ใช่
อัตราเร่งดีขึ้
ใช่ครับเราเคยกดคันเร่งหนักๆกลายเป็นเบาลง
นครับ
รอบเท่าเดิมแต่ความเร็วเพิ่มขึ้นครับ
แต่ละ หมายถึงว่ารถแรงขึ้น
ใช่ครับประมาณนั้นครับ
นิดหน่อย เรารู้สึกอย่างนั้นใช่ไหมความร้อนอะไรมีผิดปกติไหม
ใช่ครับ ความร้อนวันนี้ทดสอบวิ่งกันประมาณเกือบเกือบ100กิโลความร้อนปกติครับไม่ถึงครึ่ง
ก็ยังเคยเท่าไหร่ก็เท่านั้น
ใช่ครับ
ไม่ร้อนขึ้นใช่ไหมจากที่เราเห็นใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมพอใจระดับไหนฮะกับการประหยัดประมาณ30 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
พอใจมากเหมือนกันนะครับ
ฝากอะไรถึงลูกค้าที่มีรถยนต์ดีเซลอยู่แล้วไม่รู้จะทำยังไงกินน้ำมันขนาดนี้ครับผม
ก็ใครที่สนใจเรื่องแก๊สรถยนต์ในเครื่องยนต์ดีเซลก็
ครับ ครับ
เชิญมาที่นี่ครับ ผมว่าประหยัดมากๆเหมือนกันครับ
โอเคครับผมครับท่านผู้ชมฮะนี่เป็นอีกหนึ่งเสียงนะครับอยู่ใกล้ๆนี่เองนะฮะแต่ว่าเมื่อก่อนอยู่กรุงเทพตอนนี้ย้ายมาอยู่ชัยนาทแล้ว ตอนนี้ก็ยังไปกับชัยนาทอยู่นะครับบอกว่าถ้ารู้นานกว่านี้หน่อยก็ประหยัดกว่านี้นานแล้วนะฮะ ครับผมก็ท่านใดที่สนใจนะฮะใกล้ๆนี้ก็อย่างที่บอกแล้วครับเข้ามาทดสอบเข้ามาดูกันได้ว่าที่นี่ติดตั้งยังไงแล้วก็ถ้าเกิดมีโอกาสก็ลองทดสอบกับรถที่เรากำลังวิ่งจูนกันอยู่นี่แหละฮะถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็เข้ามาดูถ้าอยู่ไกลนะฮะก็ท้ายคลิปจะมีเบอร์โทรศัพท์ติดขึ้นให้โทรมาคุยกันก่อนปรึกษากันก่อนว่ารถเราที่ใช้อยู่เนี่ยมันจะประหยัดได้สักเท่าไหร่ แล้วพอใจยังไงก็ขับรถเข้ามาติดตั้งนะครับสำหรับวันนี้ฮะผมกับลูกค้าท่านนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ